สบายดีสู่ผู้สู่คน นี่ก็วันพุธวันที่ 9 มื้อนี้ก็ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดคืนเด้อ ยังบ่ส่วงยังบ่หวะอยู่ ตกตั้งแต่ 9 โมงแลง ซอด 6 โมงเช้า มื้อนี้นาตาลีก็สิไปหาเบิ่งจอบ ไปหาจอบเบิ่งเห็ด เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก เห็ดปวกก็ขวางขวาง พอมื้อมันก็ฮู้ว่าเฮาสิออก มันก็เซาออกทุกคน เห็ดปวกน่ะก็ได้ บัดหมู่เขาเอาเต็มกระบุง เอาเต็มกระต่า ได้แกง ได้เอาะ ได้อ่อม บัดเฮาไปน่ะว่าบ่เห็นจักดอก เห็นแต่หมู่เพิ่นได้ว่าได้ทั้งเห็ดปวก เห็ดละโงก พอเอาะ พอแกง บัดที่นางไปเห็ดปวกเห็ดละโงกก็บ่เห็นจักดอก เพิ่นมันย้านเฮา มันฮู้ว่าเฮามาเนาะทุกคน สิไปเลาะเบิ่งข้างหวดเข้าปะไว้ละไฟไหม้หม้อตายห่ากะซ่างดอก ไหม้ละว่าเนาะ เติมน้ำหลายๆ หนึ่ง ค่าหัวค่าฮาว ผักสะไลแกงใส่เห็ดปวก เห็ดละโงก อุ้มทุ่มอยู่พุ้น กล้องเฮาก็อยากสั่นนะทุกคน ย่างเบิดแฮงบ่ได้ กล้องฮ้างกล้องเหื่อ สิไปเบิ่งบ่อนเฮาเห็นไว้นั่นล่ะ มันสิใหญ่ละบ่ อะหยังสายไฟบ่ สายหยัง โอ้ สายอัน สายดิน สายฟ้าผ่านี่มะ ว่าวิทยาแล้วมาสายฟ้าผ่า สายอันนี้นะทุกคน สายหลักอันนี้แหละบ่จักดอก ไปย่างย่านไฟไหม้หวดเข่า ย่างก็ย่างจอบๆ ยองๆ ส่ำคนยิงนก ย่านพลาดทุกคน มันเกิบมันมื่น โอ้โห น้ำถ้าจะอาบที่นะ ไหลเลาะไหลล่อง ไหลเบิดมื้อเบิดคืน ฝนก็ โอ้โห ฝนก็ฝนตกรินทุกคน ตกริน ตกริน ลิ้นใหญ่ปากยาก เว้า <laughs> เว้ายาก เว้า มื้อนี้ก็ว่าสิดำไฮ่ดำนาคือเก่านั่นล่ะ สองไฮ่ยังบ่ทันได้ดำอยู่ โอ้ น้ำไหลสุดตวน ย่างไวบ่ได้ ย่านกล้องสั่น ย่านอันเอฟซีลายตา เสียงเว้าก็ทุ่มๆ ถ่วงๆ จั่งใด๋ เพราะเว้าในคันฮ่ม พุ้นแหละ เข้าป่าเลิกพุ้นแหละ รัวเลยทุกคน เข้าไปเลย ฝนตกริน บางเทื่อก็เสียงก็ดัง บางเทื่อก็เสียงบ่ดังเด้อ เอฟซีทุกคนก็บ่ว่ากัน ไผอยากเบิ่งก็เบิ่ง ไผบ่อยากเบิ่งแล้วก็แล้วแต่ ก็บ่เป็นหยัง ถ่ายไป ถ่ายไปมั่ว ถ่ายไปเฮ็ดไปทำไปทุกคน เพราะว่าคอนเทนต์ก็คิดจะเบิดปี 3 ปี 4 ปีแล้วคิดกะ มันคิด <laughs> คิดไปคิดมาอันเก่านั่นละ มีหยังก็เอานั่นลง มีหยังก็บ่มีก็บ่เอาลงนะทุกคน เฮ็ดไปทำไปพอได้เงินใช้ โอ้ ตกแฮงอยู่เด้นี่ น้ำไหลโลลอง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  น้ำไหลรวยๆ ว่าโน่นนี่แหละเห็ดปวกออกนะทุกคน เห็ดปวกก็ควงควง เสียงหยัง เสียงไผว่า โอ้ เสียงอันบ้านอันปางอีเลอ ทางบ้านนะ พี่น้องฝั่งไทยเว้าดังพุ่น ลมพัง ลมทุ่งส่งมา มันใกล้กันทุกคนได้ยินเบิด ขนาดทางโป่งยามมื้อแลงยังก็ยังได้ยิน เสียงเพลนั่น เสียงยาคูตีของเพลอันกินข้าวเที่ยงก็ยังได้ยินทุกคน มันบ่ได้ไกลได้ ว่าโน่นนี่แหละเห็ดปวกออกนั่น เห็นแต่หมู่เพิ่นว่าได้พอแกง เห็ดปวกก็ได้ เห็ดละโงกก็ได้พอแกง คันนางมาพอบ่เห็นจักดอก นาตาลีก็ทำคลิปสั้นทุกมื้อทุกคน เพราะว่าคลิปยาวบ่มีคนเบิ่ง สั้นซะเนาะ เฮ็ดคลิปสั้นก็บ่มีคนเบิ่ง เพื่อตายก็ซ่าง นางว่าจั่งซั้น บ่จักใส่แฮชแท็ก บ่จักใส่แฮชแท็ก เอาหน่อไม้โจดทุกคน ตอนเที่ยงสิพามาหาหน่อไม้โจด ว่าคุ้มนี่แล้ว เห็ดละโงกออก เห็ดปวกออกทุกคน เว้างวกหน้างวกหลังแถวนี้ละย่านเหยียบหนาม กะต่าไม้ไผ่ห้อยศอกคือเก่า มามื้อนี้กะทุกคน ฝนกะตกรินเบิดคืน แต่เก่าเขากะว่าช่วงนี้แหละเนาะ ไปขุดอึ่งโคก เอาเสียมบักจกขุดหั้นนะทุกคน ขุดเหรียญบาท อึ่งมันอ้นกินแมงเม่า คันว่าสิมาก่อน ปงหวดข้าวแล้วพัด ย่านบ่ทันผู้ทันคน ปะมาแหละ เออ เขาเจ้าประกาศทำบุญ 20 บาทเพิ่นว่า ไปเบิ่งเห็ดไข่เนาะทุกคน เฮาก็ฟ้าวแน่ก็บ่ว่ากันเด้อ ย่านไฟไหม้หวดข้าว นาตาลีเราคือจะกินข้าวเจ้า คือสิสบาย หูมันก็ดีดเองปะมันเนาะ นางคำหล้ารุ่งเรือง 50 บาท ได้ยินเบิดทุกคน ลมเป่า ลมทางมา อันนั้นบ่เห็ดละโงกแม่นบ่ ขาวๆ ดอกเดียวนี่บ่ทุกคน นี่เด้ทุกคน ไข่เดียวนี่นะ คือยังน้อยแท้ ไอ้ยัง นี่นะ เอาโลดแหละ สิบ่ทันบ้านทันเมือง น้อยแต่ก็น้อย เอาไปแกงผักสะไลกิน พี้ดอกนี่ อ้าย นี่ดิ ย่านบ่ทันคน โอ้ย เสียดายเด้อทุกคน น้อยโพด เอาไว้ เอาไว้ น้อย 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 ทบมาอีก อันนาตาลีก็ปลูกได้เห็ดละโงกนะ ซื้อเห็ด อันซื้อเชื้อมันนะปลูก เพิ่นว่าอีกเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแล้วก็มันเริ่มออก แล้วก็เลยไปอีกทิศหนึ่งก็จะเก็บแกงได้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าหั้นนะ เห็ดหยังคือว่าขุดละโงกอยู่ ทางนั้นก็เห็ดผีเบื่อ ทางนี้เห็ดน้ำหมาก เจ้าตัวใดก่อน เห็ดน้ำหมากก็มัน โอ้ย ฝนตกห้ำมันทุกคน เอาไปแกงเนาะ ได้ตื่มกันบ่ละดอกสองดอก เมื่อยมือได้จับกล้อง นั่นคือบ่ปิด เปิดกล้องรัวเลยเด้อ หมุนเลย อันนี้เห็ดหำพานทุกคน เอาไปเลย เอาไปปิ้งทาเกลือกิน มามื้อนี้บ่มียุง เห็ดหยังซะอันนี้ เห็ดผีเบื่อ โอ้ นี่ได้เห็ดละโงกดอกเดียว เห็ดละโงกน้อยทุกคน อันยายแต๋วว่ามัน อันนี้อยู่นายายแต๋วเด้อ ยายแต๋วว่าเพิ่นเอามา เอาดอกเก่ามันมาเหน็บแถวนี้แล้วมันออก ลาวว่าหั้นนะ บ่อนอื่นก็บ่ออกเด้ทุกคน อยากไอ อยากไอปะปุดเอา มาไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่แล้วก็เมือทุกคน ย้านไฟไหม้หวดข้าว ก็บ่ได้พออ่องพอแกงบ่ ได้ส่ำนี้แหละ มาเพราะมันคือซื่อๆ ดอก เห็ดไข่โนนนะเจ้าว่าออก ยุงกินมือนาตาลี ลักหัวยายแต๋ว อันนี้โนนเห็ดไข่ มื้อน่ะซื้อลอตเตอรี่ว่าสิถืกทุกคนเอ้ย ไปซื้ออยู่โรงหมอ โรงหมอมันไปจอบคนเจ็บคนโซ มันไปออกทางหลังมัน ตัวเฮาซื้อนั่น ออกทางใดวะ เว้าบ่เป็น ออกทางหลังมันหั้นแหละ นางว่าจะเอา 6 ล้าน 6 ล้านบ่ พอได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ งวดนี้น้องน้อยยังบ่ยอมสิเอาอีก อันนี้โนนเห็ดไข่ทุกคน ป๊าด แมงมุมเพิ่นมากางมองอยู่นั่น เห็นบ่ บ่เห็นดอก โนนเห็ดไข่ เห็ดปุ โนนเห็ดไข่ได้อันนี้นะ ออกบ่บู คือบ่มียุงไล่เนาะ มื้อนี้แต่เก่าคือว่ายุงวุ่นๆ มาจอบมาส่องเบิ่งเห็ดไข่ มีบ่ ยุงกัด ยุง ยุง กระตากะไม้เกาะ ห้อยศอก บ่เห็นดอกหนึ่งหมดทุกคน ผู้แพ่แว่ ผู้ ดอกน้อยดอกหนึ่ง อยู่ไกลๆ แม่นบ่ แม่นอีหลี แม่นแท้ๆ โอ้ย เห็นสองดอกทุกคน ดีกว่าบ่มาทุกคนเลย นี่นะ ถิ่มคันฮ่มก่อน นี่เด้ ระวังย่านมีแมงงอดอยู่ในตีนมัน อ่ะ ให้มันเกิดอีก พี้ดอกนี่เฮาแนมเห็นก่อนหมู่เพอเวอร์อยู่ เห็ดไข่ทุกคนนี่นะ กี้นี่กำลังเกิดนี่ เฮาไปซี้แล้วเน่าแต่เก่าทุกคน อันนั้นนะกำลังเกิดหลายอยู่ นี่เด้แม่นเพิ่นนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อมา มื้ออื่นมาจอบอีก ตัวนี้ก็แม่นทุกคนนี่ นี่นะ เอาบ่อันนี้นะ เอาซะ ย่านบ่ทันคนอันนี้นะ ยุงก็พอยุง มันจ่มเว้าในตีนโพน ธรณีเพิ่นสิได้ยินซะ หรือว่าเลาะแต่พุ้นเมือเลยบ่ทุกคน ย่านไฟไหม้หวดข้าว ถ่านก็หลายๆ ใส่นะ หาได้ดอกกันเห็ดไข่ทุกคน นั่นแม่นบ่นั่น เห็ดหยัง โอ้ย ไงแมงมุมมันมาโขง แม่นบ่ หึ เห็ดหยัง อ้าว หลุดแล้วบัดนี้ อันเห็ดแทดเห็ดพา บ่แม่นเห็ดไข่ บรรยากาศทุกคน ฝนตกริน ปกแปก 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 ตกปอยๆ นาตาลีก็ถ่ายแต่คลิปสั้น โอ้ย เตะต่อ โอ้ย ถ่ายแต่คลิปสั้น โฆษณาเฮาก็บ่ได้เนาะทุกคน โฆษณาบ่เข้าก็เลยได้เงินยากจักหน่อยนี่ว่าซั่นซะ ตามนาตาลีคือถ่ายคลิปยาวโฆษณาเข้าไว้ พอได้ป่นได้แจ่วนี่กับเขาคอมเมนต์กับโฆษณาเข้า พอได้อยู่ ไปทางใดเนาะบัดนี้นั่น ไปแล้วนะทุกคน วันนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลาย ถ้าว่าถืกอกถืกใจคลิปนี้ พาเลาะป่าเลาะดง เลาะชมบรรยากาศยามมื้อเช้า ช่วง 6 โมงเนาะทุกคน ถ้าว่าถืกใจก็กดติดตามให้เบิ่งเด้อ ถ้าว่าบ่ถืกใจก็บ่เป็นหยังทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ <coughs> คอได้แหบแท้ สบายดี สวัสดีจ้า เบิ่งอยู่บ่เห็ดบ่ ให้เบิ่งเห็ดก่อนจักดอก โอ้ย นี่นะ ทำเนี่ยทุกคน ย่านไฟไหม้หวดเข่า ไปก่อนเด้อ ไป